เดท เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะ บางคนไม่ได้คุยกันแล้วจริงๆค่ะ ห้าถ้วยเศร้าด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะเสียดายแหละ Wheel of Fortune รอโชคชะตานะคะ แปดดาบ แก้ปัญหายังไม่ได้ด้วยนะ หกเหรียญ อยากให้อภัย อยากมีโอกาสนะคะ Judgment ขอ ขออีกสักใบแล้วกันนะ ในเมื่ออยากมีโอกาสนะคะ ที่จะกลับมา เรามาดูกันว่าเราจะมีโอกาสจริงไหมสองดาบ สถานการณ์ต่างๆอะค่ะ มันยังไม่นิ่ง แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมี อย่างน้อยๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยังมีความหวังอยู่นะคะเพื่อนๆ คือจริงๆตั้งแต่คุณไม่ได้คุยกันน่ะ คุณรู้ไหมว่าเขาก็เสียใจนะคะ เรารู้ว่าคุณเสียใจอยู่แล้วล่ะ เขาเองก็เสียใจ แล้วเขาเองก็เสียดาย เขาเองก็เฝ้ารอนะคะ โชคชะตาที่จะนำพาการกลับมาพบเจอกันของคุณกับเขานะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมามันจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ เขาก็อยากขอโอกาสนะคะ หรือถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดเขาก็อยากให้อภัย เขาอยากคุยกับคุณนะคะ หรือเร็วๆเนี้ยคุณอาจจะได้มีการคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นผ่านโซเชียลหรืออะไรก็ตาม การคุยกันครั้งนี้ค่ะ เอ่อ มันจะเป็นการตัดสินใจเลยล่ะ ว่าคุณจะกลับมาคบกัน หรือจะไปต่อด้วยกันไหม หรือจะปล่อยมือกันไป หรือว่าจะให้กันอยู่ในสถานะไหน บางคนการกลับมาอาจจะไม่ได้กลับมาคบกันก็ได้ แต่มันเหมือนเป็นการกลับมาเคลียร์ใจกัน แต่เรารู้สึกว่าเหมือนจะมีการพูดคุยกันนะคะ ขอขยายสองดาบเลยนะคะ คุณกับเขาจะมีโอกาสกลับมาเจอกันอีกไหม หก หก ดาบนะคะ สิบเหรียญเราว่ามีนะ เพราะหกดาบเนี้ยค่ะ มันเป็นการพายเรือเข้าหาสอง สองดาบเนาะ เป็นการกลับมาด้วยความสุข ด้วยความรัก ด้วยการที่อุดมสมบูรณ์และ เอ่อ ปัญหาที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน ปัญหาเรื่องของการงานนะคะ โชคชะตานะคะ ยังไม่ เอ่อ ไม่ใช่เวลาของมันนะคะ เมื่อเวลามันยังไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะมีการพลัดพราก มีการแยกจากกันไปนะคะ มีโอกาสที่คุณจะกลับมาเจอกัน แต่ถ้ากลับมาคุณจะมีโอกาสได้รักกันไหมคะ เจ็ดดาบ ควีนดาบ สิบไม้เท้า ดูเหนื่อยจังเลย เด็กถือถ้วย คิงถือดาบ กับเจ็ดถ้วย เขาอะคิดเยอะนะ เขาคิดว่าคุณน่ะโกรธเขา เขาคิดว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา คนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีความขี้อายนะคะ หรืออาจจะเป็นคนไม่ค่อยง้อใคร อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือยังมีความเป็นเด็ก แล้วมันอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือคบกันเนี่ยมันอาจจะต้องหลบๆซ่อนๆ หรือเปิดเผยไม่ได้นะคะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันแบบทำให้คุณเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ ไม่เปิดเผยความรู้สึกหรือซ่อนความรู้สึกก็ได้ แล้วพอคุณซ่อนความรู้สึกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยผิดหวังจากคนคนนี้เนาะ พอซ่อนความรู้สึกเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง พอเขา พอเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงเนี่ย เขาก็เลยอาจจะดูลังเลใจอะค่ะ ดูไม่มั่นใจอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณนะ ว่าคุณจะเอ่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปในทิศทางไหน ถ้าคุณเปิดใจคุณก็จะได้รักกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคุณปิดใจความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะนะคะ แยกย้ายกันไปหรือจบด้วยการเคลียร์ใจนะคะ ก็อยู่ที่คุณนะ แต่เรารู้สึกว่าเขาอยากกลับมา แล้วการกลับมาครั้งนี้เขาอาจจะแสดงอะไรมากขึ้นนะคะ